สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Pocket Incoming กับ ThipZester นั่นเองนะคะ ก็วันนี้เราจะมารีวิวกาเบรียสหรือ Garchomp นั่นเองนะคะสำหรับใครที่รอคอยตัวนี้นั่นเองเนาะก็ตัวนี้เนี่ยเคยแปลสกิลไว้แล้วนะคะ กดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะหรืออยากดูคลิปอื่นๆเกี่ยวกับเกมนี้ก็ลิงก์ใต้คลิปเหมือนกันนะคะจะมีลิงก์ playlist ของ Pocket Incoming อยู่นะคะเลื่อนๆหาดูคลิปที่อยากจะดูได้เลยนะคะ ตัวอื่นๆเคยแปลไปเยอะแยะมากมายนะคะสำหรับสกิลหรือรีวิวตัวโปเกมอนเนาะเคยทำเอาไว้แล้วนะคะ เลื่อนหาดูได้เลยนะ การหาเศษ Garchomp หรือกาเบียสเนี่ยก็คือกดมาที่ร้านค้าเลยนะ แล้วเลื่อนมาตรงนี้ ร้านนี้เลยนะคะ นี่นะร้าน Global ตรงนี้นะคะ Global Indigo นะคะร้าน Global Indigo นั่นเองนะคะ ก็จะมีเศษของกาเบียสอยู่นั่นเองนะคะ ก็เสียเหรียญตรงนี้ 1,200 เหรียญเศษกาเบียสเนี่ยมา 2 เศษนั่นเองเนาะ ก็จะมีให้ทุกวันนะคะสำหรับตรงนี้เนาะก็เก็บเหรียญตรงนี้ได้นะคะ เข้าไป ลงต่อสู้ตรงนี้ได้มันจะมี register ตรงนี้นะคะคำว่า register กดเข้าไปร่วมต่อสู้ได้เลยเนาะก็จะได้เหรียญมา แล้วก็เก็บสะสม มาซื้อเศษตรงนี้ได้นะคะ ทุกคนนะนี่มาแลกเศษตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็ร้านตรงนี้ร้านที่เก็บเอาหินโซมาแลกเนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่จะคูดาวหรือ refresh มามีหน้าของ กาเบียสเศษกาเบียสมาให้นะ มีโอกาสเหมือนกันนะคะ เคยได้จากร้านนี้อยู่เนาะ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับวิธีการหาเศษกาเบียสนั่นเองจะใช้เวลานานนะสำหรับสายฟรีเนาะถ้าสายเติมเนี่ยมันจะเติมแล้วมันมีได้กาเบียสมีนะ แต่ต้องเติมเยอะหน่อยเนาะ แล้วก็สายฟรีเนี่ยต้องใช้เวลานะคะสำหรับใครที่อยากปั้นเจ้าตัวกาเบียสตัวนี้นะนี่ก็ดองไว้นานเหมือนกันนะสำหรับเศษอะไรพวกนี้เนาะ ตอนนี้เนี่ยกาเบียสนะคะของพี่เนี่ยก็คือ 5 ดาวนะคะ 5 ดาวบวก 4 นั่นเองนะพลังโดยรวมก็คือ 48,721 นั่นเองนะ ส่วนเรื่องอาวุธเนี่ยจะใส่เป็นสีฟ้าก่อนเนาะเพราะว่าสีม่วงมันมีแค่ 3 อันเท่านั้นนะ ก็ได้ยากพอสมควรนะ ก็ใส่ให้เป็นฮัสซัมแล้วก็เลโคซ่าไป แล้วก็ ลิซาดอนไปนะ ก็เหลือแต่สีฟ้าก็เลยตัดสินใจใส่เป็นอันนี้แทนนะ เป็นแว่นตรงนี้เนาะเลเวล30 นะคะ บวกไปเป็นเลเวล30 HP 8%แล้วก็บวก Attack 4%เนาะ เพราะว่าสกิลของกาเบียสเนี่ยมันจะเป็นพวก Attack นะคะ ตรงนี้เห็นไหมสังเกตดูนะ เป็น Attack เนาะ ก็เลยตัดสินใจใส่เป็น Attack แล้วก็เลือดด้วยนั่นเอง เพราะอันอื่นมันยังไม่ค่อยโอเค ก็ใส่อันนี้ไปก่อนนะ ถ้าได้สีม่วงที่มันโอเคเนี่ยเราค่อยเปลี่ยนก็ได้นะทุกคน แล้วเรื่องของ rune นะคะ rune ก็จะใส่เป็นประมาณนี้ไปก่อนนะ กด insert ตรงนี้ก็ได้ทุกคน ถ้าแบบไม่รู้จะใส่อะไรนะ กด insert เข้าตรงนี้เลยนะฮะ ก็จะประมาณนี้ ก็จะเป็นพวก control rate มีบวก HP นะคะไม่เป็นเปอร์เซ็นต์นะ บวกค่าปกตินะคะ แล้วก็บวกเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็น control rate นะฮะ แล้วก็มี control เน้น control เนาะ แล้วก็ Attack Bonus นะคะนี่ แล้วเน้นป้องกันด้วยมี crit rate ด้วยนั่นเองนะประมาณนี้สำหรับเรื่องของ rune มาถึงเรื่องของเครื่องประดับกันบ้างนะฮะ เครื่องประดับตัวนี้เนี่ยยังไม่ได้อัพดาวนะก็ยังไม่รู้ว่าจะเพิ่มตรงไหนดีเนาะ เดี๋ยวรอให้ปั้นเยอะๆนะคะปั้นเยอะๆตัวนี้ก็ชื่นชอบนะชื่นชอบตัวนี้ด้วยนะก็เลยอยากจะลองปั้นดูนะก็การตีหรืออะไรต่างๆเนี่ยเข้าร่วมทีมก็ถือว่าโอเคนะทุกคน ไม่ได้แย่ไม่ได้อะไรนะอยู่ที่ความชื่นชอบแล้วกันเนาะเวลาจัดทีมหรืออยากได้ตัวอะไรอย่างนี้ไม่อยากแนะนำนะคะถ้าแนะนำไปแล้วเอาไปปั้นเนี่ยมันไม่โอเคเดี๋ยวจะมาโทษกันอีกนะคะก็เลยว่าเฮ้ยอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนแล้วกันเนาะถ้าชอบตัวไหนก็ปั้นตัวนั้นถ้ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนี่ยในความรู้สึกไม่ค่อยโอเคเนี่ยก็ค่อยย่อยแล้วก็หาตัวอื่นมาเสริมแทนก็ได้นะ ก็อันแรกเนี่ยจะเป็น Attack แล้วก็ Special Attack เนาะก็จะเป็น70 level 70 ยังไม่ได้อัพดาวนะยังไม่รู้ว่าจะอัพยังไงดีนะเดี๋ยวกลัวเสียเวลาเปล่านะ <laughs> เดี๋ยวค่อยอัพทีหลังแล้วกัน ส่วนที่2เป็น HP นะคะก็จะเป็นเลเวล60อันนี้เป็นเลเวล55นะสำหรับ Defense แล้วก็ HP 55แล้วก็ Special Defense HP 55 เหมือนกันนะประมาณนี้สีม่วงยังไม่ได้อัพเพิ่มเติมเนาะ เพราะของมันยังไม่เยอะนะต้องแบบอัพตอนอื่นๆด้วยนั่นเองนะตอนอื่นก็เป็นสีทองไปแล้วนะทุกคน ตอนตีบอกนี่ก็เป็นสีม่วงบอกสีนะฮะก็ของยังไม่พอนั่นเองนะคะต้องกวาดล้างเอาตรงนี้อีกก็แต่ละอันเนี่ยใช้224เลยนะใช้เยอะมากทุกคน ยิ่งแบบบวกเยอะเท่าไหร่เนี่ยกรอบมันเนี่ยยิ่งตีบวกเยอะมันก็ต้องยิ่งใช้ของเยอะเนาะ แล้วก็ Energy Core นี่อีกนะยังไม่พอนะใช้เยอะมากจริงๆเนาะ แล้วก็เรื่องของ Friendship นะคะ Friendship เนี่ยก็จะใส่เป็นของค่าความสนิทเนี่ยเป็นของแบบธาตุมังกรไปเลยนะ ตรงนี้ก็จะอยู่ที่46อยู่นะคะเพราะมันมีตัวอื่นใช้เหมือนกันด้วยนะสำหรับของอัพค่าความสนิทมันก็เลยเฉลี่ยกันไปเนาะ ถึง40เลเวล40เนี่ยก็จะบวก HP อีก 3% นะคะถ้ายิ่งเลเวลเพิ่มขึ้นก็ยิ่งบวก status เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ คร่าวๆของตัวนี้เนาะ แล้วก็เรื่องของ stage ตรงนี้นะคะก็จะเป็น stage 1อยู่นะคะ stage ตรงนี้นะ stage 1ยังไม่ขึ้น stage 2ถ้าขึ้น stage 2เมื่อไหร่ก็จะบวกอีก 2% นะคะตรงนี้ แล้วตรงเหรียญตรงที่อัพหยดน้ำตรงนี้นะคะก็อัพประมาณนี้ของยังไม่พออีกแล้วนะทุกคน คือมันใช้เยอะมากนะต้องเฉลี่ยให้ตัวอื่นๆในทีมหลักของเราด้วยเนาะ ถ้าปั้นตัวไหน ยัดตัวไหนแบบเยอะเกินไปตัวอื่นมันก็แบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะมันจะบางๆหรือแบบ damage ไม่ค่อยแรงเนาะ ก็จะมานี่อัพสีฟ้าๆเนี่ยจะอัพเป็น10 10ครึ่งๆไปก่อนนะ ส่วนสีม่วงเนี่ยเดี๋ยวค่อยอัพเพิ่มเติมอาจจะเป็นสัก5 5ก่อนนะฮะให้มันเฉลี่ยกันไปนั่นเองเนาะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับเรื่องของอัพของต่างๆนะคะรีวิวแบบคร่าวๆแล้วกันเนาะไปเดี๋ยวเราไปลงด่านต่อสู้ให้ดูเอฟเฟกต์ skill ของเจ้าตัว กาเบรียสกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับตัวนี้ อุตส่าห์ปั้นมาแล้วเนี่ยคือเป็นตัวที่ชอบเหมือนกันเนาะ ชอบตัวไหนก็ปั้นไปเถอะทุกคน <laughs> ถ้ามันไม่โอเคค่อยย่อยนะ ค่อยๆปั้นไปอันนี้ไปนะ เพราะตอนนี้คือมันตันๆแล้วไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็หาตัวใหม่ๆปั้นลองปั้นดูบ้างเนาะเผื่อมันจะโอเคนั่นเองนะไปเราไปดูกันนะฮะ เอฟเฟกต์จะสวยงามเท่ขนาดไหน เปิบ 49,000 นิดๆนะ สำหรับพลังรวม โอ้โห ก็เท่อยู่นะเนี่ย อันนี้จะมี3 wave มาดูที่ skill 1นะคะ skill 1เป็นการโจมตีแบบเดี่ยว Attack 100% บวก damage 6,816 นั่นเอง damage เนี่ยดูตรงด้านหลังของ Attack เนาะมันที่บอก damage นะคะ ก็มันจะขึ้นอยู่กับ การปั้นของเรานะคะ ยิ่งปั้นเยอะมากเท่าไหร่ damage มันก็จะบวกเพิ่มมากขึ้นนั่นเองเนาะ ก็มาดูเลยนะคะ เป็นธาตุมังกรนั่นเองนะคะเอฟเฟกต์จะสวยงามขนาดไหน ฟึบฟึบโอ้โหฟัน3ทีเลยอะ ฟัน3ทีเลยทุกคนตีแบบ3รอบเลยเนี่ย มาถึง skill ที่2กันบ้างโจมตีแบบเดี่ยว Attack 160% บวก damage 13,632 นั่นเองนะ มาดูกันนะฮะ เป็นยังไงบ้าง ฟึบ พายุนะ เหมือนพายุไฟเนี่ย มาถึงงานตีกันบ้างนู่นนะ ก็ 260% อาจจะไม่แรงมาก ครึ่งครึ่งหนึ่งเนาะ Attack 260 นะฮะ บวก damage 13,632 นั่นเองนะฮะ ธาตุมังกรไปเลย พึบ โอ้โห อลังการเหมือนกันนะ โอ้โห ลูกไฟ ปึ๊บ โอ้โห ลูกไฟถล่มฮะ โอ้โห อ่ะ skill 1กันเลย ปึ๊บ ชัวร์เรียบร้อย wave 2นะฮะ skill 1รัวๆ ชึบชึบ ถ้าใครชอบก็ปั้นนะฮะทุกคน แต่ต้องใช้เวลานะ ใช้เวลาในการอัพ skill 2ในการอัพดาวนะคะ เก็บเศษอัพดาวเนาะ ก็ต้องใช้เวลาความอดทนด้วยนะ ถ้าไม่มีความอดทนก็แบบหาตัวที่มันหาเศษง่ายก็ปั้นก็ได้นะฮะ แต่นี้ก็จะปั้นไปเรื่อยๆแหละนะทุกคน แต่ตอนนี้มันเริ่มตันๆแล้วอ่ะ มันไม่ค่อยไปไหนแล้วอ่ะ แต่ตอนนี้ แค่ทำ quest เข้ามา แค่ทำ quest อะไรทั้งนั้น ให้หมดแล้วก็ไม่ได้มีอะไรจะเล่นแล้วนะ ไป เดี๋ยวรอ ulti อีกรอบนึงอะ ชุบ เรียบร้อย โอ้โห สุดยอด ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเอฟเฟกต์คร่าวๆการรีวิว การปั้นอัพของอะไรต่างๆแบบคร่าวๆเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ แล้วก็ฝากเข้าไปติดตาม Fanpage ด้วยนะคะ กดติดตามกดเปิดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เราจะ stream ในนั้นใน Fanpage ทุกวันเสาร์อาทิตย์ 4 โมงเป็นต้นไปนั่นเองนะคะ ก็ใครอยากเล่นเกมด้วยกันก็เข้าไปติดตามใน Fanpage ได้เลยนะคะ เปิดแจ้งเตือนไว้ด้วยนั่นเองสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ